สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ จังเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ย ทำไม มันสะดุดแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาลงดันข่าวลับนะครับผม ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมีงูนะครับผมในการที่เราจะผ่านแต่ละดันนะครับผม แต่ว่าก็ต้องยากหน่อยด้วยการที่เราจะต้องมีทีมที่ work มีทีมที่เหมาะสมกับดันนั้นนะครับผม แต่ถามว่าถ้ามีพ่องูแล้ว ถ้าใครมีพ่องูแล้วก็ถือว่าโชคดีมากครับผม เป็นแนวแบบผ่านได้เกือบทุกดันเลย เพราะว่าพ่องูเป็นตัวเป็นตัวโหดนะครับผมในการล่าดัน แล้วก็ easy มากถ้าเกิดว่าใช้พ่องู แต่ตอนนี้ผมจะมาลงดันด้วยการไม่ไม่ต้องใช้พ่องูนะครับผม แต่ว่าต้องมีทีมที่ work หน่อยนะครับผมสำหรับผมนะผมต้องผมจะเอาประมาณป้องกันตัวเองนะครับผม เป็นอ่าอันนี้เซเมนะครับผมต้องเอาเซเมลงดัน แล้วก็เป็นเกราะป้องกันนะครับผมก็คือเป็นแนวแบบสายป้องกันเลยนะครับผมในการลงดันของผมนะครับผมก็อาจจะยืดยาวหน่อยนะครับผมอันนี้ผมยังไม่เคยลองลองลงนะอืมเคยลองแล้วแหละแต่มันแพ้ไงแต่ว่าผมปั้นอยู่นานกว่าจะได้ลงอีกแต่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะรอบนี้อ่ะดันที่ผมลงจะเป็นดันอ่าอาราคาวะนะครับผมเราจะเอา skin นะครับผมแต่จริงๆผมไม่ได้อยากได้หรอกนะแต่ว่าผมอยากผ่านเฉยๆแหละอืมเอ่อสำหรับตัวฮิวนะครับผมผมใช้ซากุระนะครับผมแล้วก็จะมีฮาคุเป็นตัวป้องกันอีกแล้วก็เซเมตัวป้องกันให้ลูกไฟแล้วก็ชิรานุอิชิรานุอิถามว่าเอามาทำไมชิรานุอิเป็นตัวที่สามารถทำให้ทีม buff ให้ทีมมีเกราะแล้วก็มีพลังโจมตีแล้วก็อะไรนะครับคือเป็นตัวสุดท้ายถ้าเกิดว่าทีมเราพลาดอะไรอย่างนี้นะครับผมผมก็ทีมประมาณนี้เนาะก็อาจจะถือว่าไม่ได้ถึกมากนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะให้ฮาคุเปิดนะครับผมหรือว่าเราจะออโต้ไปเลยก็ได้นะครับช่วงแรกๆนะครับผมก็จะไม่ได้อะไรมากนะครับผมเราก็ชี้ไปที่ปลาทองนะถ้าความรวดเร็วนะครับผมชี้ไปที่ปลาทองเพื่อจะกำจัดปลาทองไปก่อนปลาทองคือตัวน่ารำคาญนะครับผมไอตัวลูกปลาของน้องปลาทองเนี่ยอืมเอาค้างโอ้โหไปไปแหลกเลยอ่ะเน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมอ่ะ แล้วก็ อยู่อย่างนี้นะครับผมแต่ว่าด่านสองกับด่านที่สามนะครับผมมันจะมีอยู่สาม อันนี้นะมันจะมีอยู่สามยกนะยกที่สองกับยกที่สามนี่เราต้องควบคุมหน่อยนะครับผมไม่งั้น ไม่งั้นมันจะยากนะครับผมไม่ไม่งั้นคือ บางตัวก็จะมีอันนี้เราชี้ไปที่โอเทนงูนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว damage แรงเลยอืม มันจะยากหน่อยนะครับผมเมื่อเรายื้อเกมมากนะครับผม ยื้อเกมมากเลือดเราก็จะลดตามนี้นะครับผม โอเค ดันอ่ายกที่หนึ่งกับยกที่สองนี่ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ายกอาราคาวะเนี่ย อาราคาวะนี่ รีบจบได้คือจบนะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำทีม speed เนาะเพราะว่า ส่วนอ่าเขาก็ไม่ตายอยู่ดีอ่ะเออตัวบอสไอ้ดันนี้ก็ไม่ตายอยู่ดีเพราะถึกนะครับผม ส่วนกลับนี่เราอาจจะตายเองนะครับผมเราควรจะเป็นแนวป้องกันหน่อย นะครับผมแนวป้องกันหน่อยแล้วก็กึ่ง damage แรงๆหน่อยนะครับผม แต่ต้องพยายามป้องกันตัว damage เราไว้ด้วยนะครับผม ตัว damage เราตายคือจบนะครับผมอ่ะตอนแรกผมต้องกำจัดอ่าอันนี้ต้องกำจัด อ่าโมโมะนะครับผมเป็นตัวชุบนะครับผมซึ่ง เรากำจัดไปก่อนเลย อันนี้ผมรีบสุดแล้วนะแต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละผมแนวทีมช้าน่ะอืม โอเค เดี๋ยวเราจะกำจัดโมโมะไปก่อน ตอนนี้เขามีทุกอย่างเลยทั้งสถานะทั้งอะไรนะครับผม เวลาเราใช้ skill อาราคาวะจะโจมตีเราอยู่ตลอดนะครับผมซึ่งเอาชิรานุอิมาจะดีมากเลยนะครับผมแต่ว่าก็ยังว่าแหละชิราเวลาชิรานุอิ buff ก็จะโดนใช่ไหม เห็นว่า damage ของ damage ของอาราคาวะเหมือนจะน้อยนะครับผมแต่เอาจริงๆมันน้อยเพราะฮาคุผมนะครับแต่ถ้าฮาคุผมไม่มี skill ตอนนี้นะครับผมก็คือ ก็คือแรงมากนะครับผมอาราคาวะทีมเขาอ่ะผมพยายามควบคุมดีกว่านะครับผม อ่ะแล้วก็ฮาคุป้องกันไว้อืม โอเค เราจะให้ชิรานุอิตีไปที่ โมโมะนะครับผม ก็ยังตีไม่เข้าถือว่า แรงอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะ ต่อมาก็ อันนี้เลยอ่ะโอเค โอเคเอ่อทามาโมะเราได้เกาะนะครับผมก็จะทำให้ถึกขึ้นหน่อย เออ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม โอ้โห เซเม มังกรเซเมสวนกลับรัวๆเลย ก็ถือว่าฟุกนะ เออ ฟุก ต้องบอกว่าฟุกเลย เนี่ย เวลาเราใช้ skill ก็จะ เราพยายามให้ซากุระ buff เลือดขึ้นนะครับผม buff เลือดขึ้นอยู่ตลอดนะครับผม เพราะว่าซากุระผมยังฮิวไม่แรงนะครับผม ผมก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ แล้วก็จัดการไปที่ลุงปลาทองนะครับผม ตัวปัญหาในการเอาบอสลงยากนะครับผม เออ ลืมว่ะ เออ ไฟมันหมดได้แหละ อ่ะ โอเค ฮาคุ เราต้องให้ฮาคุป้องกันอยู่ตลอด เพราะอาราคาวะส่วนส่วนแรงมากจริงๆ อันนี้ไม่แรงก็เพราะว่าฮาคุลด damage นะครับผม โอเค โดนดูดลูกไฟอีกแล้ว อ่ะ แล้วก็ให้เซเมป้องกันไว้นะครับผม อ่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวลด damage อาราคาวะก่อน ลดไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ซากุระเพิ่มเลือดอยู่ตลอดนะครับผม ซากุระเราถึกอยู่แล้วนะครับผม เนี่ย เวลาลุงปลาทองหรือใครโจมตีก็จะเลือดก็จะเพิ่มนะครับผม เราพยายามจัดการลุงปลาทองดีกว่านะครับผมไอ้พวกอื่นนะไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ถึงมันจะ damage แรงหรือว่าน่ารำคาญในเรื่องสถานะ แต่เราพยายามตัดตัวที่มันเป็น support ออกก่อนนะครับผม อันนี้เกมก็จะยาวนิดนึง อ่า เราก็พยายามตีธรรมดาก็แรงแล้วนะทามาโมะ อ่า โอเคโอเค แล้วก็กระโดด อ่า ก็สำหรับซากุระผมก็ใส่พูดไข่มุกนะครับผมในการเสริมเกราะเข้าไปอีกนะครับผม อ่ะ ซากุระก็บัฟเลือดขึ้นนะครับผม อ่ะ พยายามลด damage ตัว damage เขาดีกว่า สงสัยอาราคาวะลดลดจะยากนะครับผม มันก็น่ารำคาญแหละไอตัวไอยูกิออนนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับผมโอเค เราจัดการลุงปลาทองเสร็จแล้วเราจัดการเสาลุงปลาทองเลยนะครับผม โอเค ฮาคุเราไม่เป็นไรละฮาคุเราก็ buff อ่าป้องกันไว้ก่อน ตอนนี้อ่าที่ที่เป็น ยังไงอะที่ ที่เป็นตัว damage แล้วก็ตัวทำให้ทีมไปได้ง่ายก็จะเป็น อ่า ชิรานุอินะครับผมเพราะว่าได้ เขี้ยว <laughs> เขี้ยวทองมาแล้วนะครับผมฟันเหลืองมาแล้วนะครับ โอเคเซเม เซเมนี่ top form อยู่นะอืม อ่ะแล้วก็เซเมก็โล่ไว้นะครับ โอเคทามาโมะจัดการเลยนะครับผม จัดการที่เหลือไปเลย เฮ้ยไฟไม่พอ โอเคจัดการอันนี้ไปแล้ว เฮ้ยจะตายปะวะเนี่ย ดู damage นะครับผมนี่เพิ่มขึ้นมาเยอะชิบหาย โอ้โห โอเคฟาดไปเลยครับผม ฟาดไปเลย แรงอยู่นะ โอเคหาคู่มาป้องกันไว้ โอเคทามาโมะเจาะไปเลย อ่ะเหลือแต่อันนี้ละ เราก็จะผ่านดันง่ายถ้าเกิดว่าเรามีทีมที่ work นะครับผมในการที่เราจะลงดันนะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องยากไม่ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องไปเอาอ่า พ่องูนะครับผม อ่ะฟาดไปจบนะครับผม จบแล้วโอเคเราก็ได้ผ่านดันของ ผ่านดันของอาราคาวะนะครับผมแล้วก็ได้ skin มาเรียบร้อยพร้อมแชร์นะครับผม แค่นี้ครับผมถ้าเวลสูงๆก็จะมีทีมที่ สามารถลงดันได้เกือบทุกดันเลยนะครับผมอ่ะ โอเคผมก็ได้อีเวนต์เพิ่ม ก็ขอบคุณที่ให้การรับชมครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่า ผมคือผมรู้สึกผิดด้วยผมไปขายพ่องูนะครับผมผมได้พ่องูมาทั้งสอง ไอ ดี เลยแต่ว่าผมไปขายทั้งสอง ไอ ดี ซึ่ง ผมไม่ได้มองว่าเออผมยังไม่รู้ไงว่าพ่องูมันเก่งเรื่องลงดันไงผมก็ไปขายทิ้งเฉยผมเห็นแต่ พ่องูต้องมาเสกงูแล้วก็ต้องมา เป่าผมก็มารู้ทีหลังว่าเออพ่องูมันทำให้เป็นอมตะแล้วพ่องูมันทำให้อ่า ลงดันได้ง่ายแล้วก็ skill สามารถ แก้ทางได้หลายตัวก็เลยแบบ เสียใจนะครับผมแล้วก็ ทำไงได้เราลบไปแล้วแล้วมันได้ยากใช่ไหมล่ะเออ ก็เลยอ่ะเราก็พยายามทำทีมที่สามารถแทนพ่องูได้แต่ก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียแรงเราหน่อยนะครับผมอ่ะ ก็ขอบคุณครับที่ให้การรับชมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า